ติ๊กตอก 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 ความดันต่ำหรือว่าความดันสูงดีจ้า ถ้าความดันต่ำก็จะต้องมีอาการวิงเวียนหัว รู้สึกว่าตาพร่าตามัว อืม มันก็คงบ่ดีเนาะ แล้วความดันสูงก็ยากที่เจ็บหัวได้ง่าย ถูกต้องแล้วจ้าทุกคน ภาวะความดันที่ว่าปกติคือดีที่สุดเจ้า จะรู้ได้อย่างไรล่ะเจ้าว่าความดันต่ำ เราก็จะต้องมีการวัดความดันเจ้า ถ้าค่าที่ออกมาน่ะเจ้า ค่าตัวบนน้อยกว่าเก้าสิบ ค่าตัวลุ่มน้อยกว่าหกสิบ นี่หมายถึงว่าคุณกำลังจะมีภาวะเสี่ยงต่อโรคความดันต่ำ แต่ถ้าความดันสูงตัวบนคือมากกว่าร้อยซาว ตัวลุ่มมากกว่าเก้าสิบ อันนี้คือบ่งบอกว่าเริ่มจะมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดความดันโลหิตสูงแล้วนะเจ้า บ่ว่าจะความดันต่ำและกับความดันสูงมันย่อมบ่ดี ฉะนั้นควรจะต้องมีค่าความดันที่ปกติดีที่สุดเจ้า